จูเก๋ออู่โหที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้ และเป็นที่สนใจในการคว้าแชมป์ของงานประลองนี้ นั่นหมายความว่าเขาเป็นอุปสรรคใหญ่ในการคว้าแชมป์ของนาย ขอลายเซ็น
จูเก๋อชิง
ฉันขอบอกไว้ก่อนนะ พอไปถึงเขาหลงหูต้องรู้จักถ่อมตัว คนที่เคยได้ยินเรื่องของนายและอยากจัดการนายมีไม่น้อย นายต้องซ่อนตัวตนตลอดเวลา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลยพวกเราตามมาเลยตามมาแล้ว
เข้าเลยเข้า
อยู่นั่นไงก็อยู่นั่น
ตอนนี้ผมดังขนาดนี้แล้วเหรอ
นายเข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจแล้วครับถ่อมตัว ถ่อมตัว
เห็นแล้วมีพลังสดชื่น
จูเก๋อชิงเห็นไหม
เห็น เห็นแล้ว
จูเก๋อชิง คนในตระกูลเหนือมนุษย์ จูเก๋อแห่งลู่ตง วิชาอู่
เขาโบกมือให้ฉันนะ
นี่ต่างหากจ้ะ
หล่อมากเลยหล่อมากมาย
มาแล้วมาแล้ว
เดินมาแล้ว
ตัวจริงหล่อมาก
ถึงแล้วถึงแล้วอ้าวหนึ่งสองสามจริงจริงสุดหล่อสะกดใจฉันรักนะฮะ ว้าย
เขาเนี่ยแหละจูเก๋อชิง แสดงก็ไม่ดีความสามารถก็ไม่มีคนแบบนี้ดังได้ไงไม่ยุติธรรม
คนไม่หล่อมาต่อว่าอะไรใครเหรอขี้เหร่แล้วมันรู้จักเจียมตัว
ใช่ไหมพี่ซื่อ
ไม่ยุติธรรมก่อน บอกมาสิใครหล่อยุติธรรมสุด
ผมจะบอกคุณให้นะพี่ชิงน่ะเป็นคนแบบเดียวกับผมเราน่ะเกิดวันเดือนปีเดียวกันหน้าตาเหมือนกัน
นายไม่รู้หรือไงว่าจูเก๋อชิงก็มาเข้าร่วมการประลองศิลปะป้องกันตัวเหมือนกัน
ไอดอลอย่างเขามาเป็นพรีเซนเตอร์การประลองศิลปะป้องกันตัวคนเหนือมนุษย์หรือไง
นายอย่าดูถูกเขาไปนะ เขาเป็นผู้สืบทอดของตระกูลจูเก๋ออู่โหที่เก่งที่สุดในรุ่นนี้ และเป็นที่สนใจในการคว้าแชมป์ของงานประลองนี้นั่นหมายความว่าเขาเป็นอุปสรรคใหญ่ในการคว้าแชมป์ของนาย
อุ้ยตายคนหล่อชนคนขี้เหร่
มองหน้าด้วยสายตาอย่างนี้
จูเก๋อชิงจูเก๋อชิงจูเก๋อชิง
ขอลายเซ็น
จูเก๋อชิง
ว้าวเยี่ยม
mini heart จุ๊บจุ๊บ
อยากได้เหมือนกันอยากได้ลายเซ็น
ขอด้วย
มาครับ
เยอะๆเลยเยอะๆเลยฉันด้วยฉันด้วยรักนะคะ
รักทุกคนนะครับ เอ้ยนี่มันการแข่งขันบ้าอะไรเนี่ยแม้แต่ผู้ช่วยก็พามาไม่ได้เสี่ยวไปครั้งนี้ต้องรบกวนนายแล้ว
จูเก๋อไป
พี่ชิงที่แท้พี่ดังขนาดนี้เลยเหรอ
มันแน่อยู่แล้วฉันเน่ะถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเป็นคนของตระกูลจูเก๋อมีหน้าที่ของการเป็นคนเหนือมนุษย์ คงดังไปทั่วเอเชียตั้งนานแล้วไม่รู้การแข่งจะจบเมื่อไหร่ฉันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งเดือนหน้าจะเปิดกล้องแล้วด้วย
พี่ชิงครั้งนี้จะต้องมีคนเก่งหลายคนมารวมกันเยอะแน่
เสี่ยวไปที่จริงนายก็เก่งเหมือนกันนะ
ตอนไหนอะไม่รู้เลย
นายเน่ะ ก็แค่ไม่ได้ออกจากบ้านมานาน ขาดการรับรู้ในความสามารถของตัวเองเท่านั้นในหมู่คนอายุเดียวกันกับเราเนี่ย ก็มีแค่จางหลิงวี่คนเดียวที่สูสี ส่วนคนอื่นไม่คู่ควรให้เราสนใจหรอก
ได้ยินมาว่าช่วงนี้จางฉูหลันกำลังเป็นที่จับตาเป็นทายาทของหยวนหลิวอะไรสักอย่างอาจจะเก่งมากแน่ๆเลยอ่ะ
แหล่งที่มาของพลังชีพก็ดี ยันแห่งสวรรค์ก็ช่างที่ฉันเข้าร่วมในครั้งนี้ก็เพราะฉันอยากรู้ว่าของแบบไหน จะสู้วิชาที่ตกทอดมาของตระกูลจูเก๋อของเราได้นะ
คิดดี
แย่แล้ว
ทำไมเหรอ
ฉันลืมพกครีมกันแดดมา
อ๋อ นึกว่าอะไร
เดี๋ยวฉันฝ้าขึ้นนะเสี่ยวไปช่วยสั่งออนไลน์ให้ฉันหน่อยเอาแบบ เอส พี เอฟ สูงๆเลยนะข่าวหลงหูเนี่ยพัสดุมาส่งบอ
ไม่รู้ไม่เคยไป